สวัสดีค่ะวันนี้วันที่ 22 เมษายน 2564 จ้ากำลังสิลากพ่วงรถไถคันนี้ไปส่งลูกค้าอยู่บ้านกุดพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นค่ะลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบล้อเดี่ยวดำได้ค่ะละสีตะกะตามใจลูกค้าลูกค้าเพิ่นมักสีแบบนี้จ้า ขนาดของล้อกะใส่ของอู่ช่างบอยจะใส่กระทะขอบ15ค่ะเป็นยางเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้เป็นแบบยางบรรทุกหรือว่ายางไม่กะแจ้งช่างคนใดเด้อค่ะ มาเบิ่งช่วงล่างค่ะช่วงล่างเพิ่นจะใส่เป็นเข้าของรถกระบะค่ะแชสซีใส่เป็นเหล็กล่างน้ำหนา3กับหนา4คันนี้จะพิเศษจะมีกองเครื่องมือให้เพราะลูกค้าเพิ่นต้องการและกะจะมีหมวกและกะบันไดสำหรับปีนค่ะคันนี้สามารถเปิดได้3ทางค่ะด้านข้าง2ข้างและกะด้านท้ายตามนี้ลักษณะการใส่งานกะบ่ยากหรอกค่ะลูกค้าส่วนหลายเพิ่นจะใส่งานเป็นอยู่ค่ะของเป็นรุ่นดำช่างบอยเพิ่นจะทำกันสะบัดตรงนี้ให้พร้อมค่ะแล้วก็จะมีที่สำหรับเอาไว้ใส่สำหรับแม่แรงเพื่อมันน้ำหนักมันเกินแล้วมันยกบ่ขึ้นมันก็จะมีที่ สำหรับใส่แม่แรงให้ ลูกค้าคนใดกำลังสนใจและก็มองหาอยู่กะให้โทรมาสอบถามช่างบอยเพิ่นได้เด้อจ้าเบอร์โทรช่างบอยกะ 0623417441 อู่ช่างบอยเพิ่นตั้งอยู่บ้านหนองโนตำบลวังยาวอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามจ้า ขนาดของพ่วงคันนี้กะอยู่มาตรฐานของช่างเพิ่นกะ กว้างอยู่1.80 เมตรค่ะสูงเมตรหนึ่งล่าบนสีฟ้าๆค่ะถอดออกได้แล้วกะเปิดได้3ทางความยาวก็อยู่ที่3เมตรค่ะถ้าเกิดลูกค้าคนใดอยากได้ สูงกว่านี้หรือว่าเตี้ยกว่านี้หรือว่ายาวกว่านี้สามารถแจ้งช่างเพิ่นได้ค่ะสเปคเข้ากะ ขึ้นอยู่กับลูกค้านำค่ะถ้าลูกค้าเพิ่นบ่ต้องการ แบบความยาวที่มันเกินกะของเฮาก็จะเป็นสเปคนี้ให้คันนี้จะบรรทุกได้อยู่ประมาณบ่เกิน3ตันหาแล้วค่ะถ้าเกิดอาสุดๆก็คือ4ตันแต่ว่าแนะนำต้องเป็นยางบรรทุกเด้อค่ะบ่แม่นยางแบบกระบะทั่วไปแบบนี้นะคะคันนี้ก็ใส่ไปรถจ้าประมาณ3ตันน้ำหนักกะ กำลังดีค่ะ เดี๋ยวเฮาไปชมคลิปตอนไปฮอดบ้านลูกค้าได้จ้าขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เปิดเบิ่งคลิปของอูทะสร้างบอยทุกคลิปนะจ้า ตอนนี้ฮอดบ้านลูกค้าแล้วค่ะลูกค้าอยู่บ้านกุดพังทุยอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นลูกค้าเพิ่นเป็นแบบบ้านสวนเพิ่นกำลังไปเอารถไถมาใส่เบิ่งนะจ้ารถไถลูกค้าเป็นยี่ห้อคูโบต้าขนาด40แรงค่ะ ใจเลยค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นแบบ
มันมาไปเว้นเศร้ายังไง
เกิดแม่น เวียนนี่หลี
สร้างเพิ่นสาธิตการใช้งานให้ลูกค้าเบิ่งค่ะ
ดีเฮ็ดคือเฮ็ดงามบ่ได้ดีอย่างเดียวเฮาบ่ได้ยังว่าอยู่เดียว
บอกบ่ได้
อันนี้คือที่น้องดีอยู่ เฮ็ดน้อยโพด
โอ้ยเจ้าไม่ใหญ่เลยแต่มันหนัก
เอาใส่พ่อเด็ด
เขาบอกให้ตี
เอา มาไขมาใส่กุญแจก็เอาใส่อันห่อเขาก็ได้พ่อ กันขี้ดินทรายปิวใส่ไงเวลาเข้าไปให้
บ่ได้นะ
อันนี้
บ่ได้หลายนะ
ลงกะทิน้ำพร้อมพี่เนาะ
เอารุ่นทางแดงนะนะจอทางแดงให้เพิ่นรถเขานี่มักประตู
แล้วจะพักฝากมาปลูกเนี่ยเดียวนี่
กองใส่เครื่องมือ บ่ใส่เครื่องมือใส่หอดห่อเขา ใส่บองปลาแดกไปให้ก็ได้เพราะว่าขี้ดินทรายมันสิบ่ได้ไงใส่ไหมจ๊ะ
ใส่บ่ไอ้กุญแจบ่ได้กับพ่อข้างไปนั่นสิเออก็บ่คนใส่
ใส่ห่อยาสูบกับห่อขาวเหนียว
ใส่ขวดเหล้าแน่
โอ้ยคืออยู่
เสียงเมียเสียงไม่คิด
เขาเหล่าเสียงเมียว่าสั่นพ่อว่า มีหอดแนวล็อกพร้อมบ่แมันหม่องเสียงเงินเมียได้พ่อ
หมองกล้วยพ่อเสียงไว้จังซี่ เสียงไว้สิมันบ่เห็น เสียงอีกตัวนี้ถ้าตรงป่าจะได้มีตรงก็ยังเห็นอยู่เนาะ
อยากหัว
ได้ขัดในถัง
อูสั่งบ่เราสิออกแบบให้อัน ให้ข้อหลากมันเสมอกับรถพ่วงไหมจ้ะ นี่ล่ะ มันสิเสมอกันทุกขั้นเลยค่ะ เพราะว่าก่อนจะใส่ข้อหลากสร้างเพิ่นสิมีติดต่อกับลูกค้าอยู่แล้วว่า ความสูงเท่าใดเพิ่นสิบ่ได้เฮ็ดทุกขั้นมาตรฐานเพราะว่าข้อรถไถลูกค้าแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อแม้กระทั่งยี่ห้อคูโบต้าแต่คนละแรงหลากความสูงมันก็ต่างกัน เลยต้องมีการโทรถามกันทุกครั้งว่าความสูงเท่าใด เพื่อจะความสวยงามตามที่ลูกค้าเห็นตามคลิปนี้แหละค่ะ
หยุดยุ่นได้เนาะ
ข้อมันสีบ่หัวสักเด้อสังเกตเบิ่งดีๆเราเสียให้มันเสมออีกอย่างหนึ่งเป็นรุ่นดำข้อสักดำบ่ได้แน่นอนค่ะต้องเป็นประมาณนี้ เฮายึดการใช้งานจริงค่ะบ่ได้เฮ็ดแบบว่ามาตรฐานข้อระดับเดียวมันเป็นไปบ่ได้หรอกค่ะรถไถลูกค้ามีหลายยี่ห้อมีหลายรุ่น มันบ่ทอกันแน่นอน โดยเฉพาะรุ่นยี่ห้อฟอร์ดอะค่ะสีน้ำเงิน ข้อหลักรถไถจะอยู่สูงแห้งขันมาเฮ็ดต่ำขนาดนี้ข้อจะเฉิดขึ้นคักก็สิงโตล่ะค่ะ บ่ได้เฮาต้องเอายึดการใช้งานจริงเป็นหลักค่ะ
ว่าลูกว่า